แล้ว Airbus เขาบอกว่าเขาสอนนักบินเขาว่าเฮ้ย Airbus เนี่ยมันบินอยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ใน envelope อยู่ในกรอบนะ protection envelope คุณจะไปทำท่าทางอะไรประหลาดผิดปกติ เครื่องมันไม่ยอมนะ
ครับ
เครื่องมันจะเครื่องมันจะยึดการควบคุมจากคุณเนี่ยแล้วเอาเครื่องกลับมาในท่าทางปกติ แล้วมันถึงส่งคืนให้คุณอ่าแต่ Boeing เขาไม่ได้สอนนักบินอย่างนั้น เขาบอกว่า Airbus เนี่ยเป็นเครื่องที่ design by engineer ถูกสร้างโดยวิศวกรแต่ Boeing เนี่ยเป็นเครื่องที่ถูกสร้างโดยนักบิน
ครับ ครับ
นักบินเนี่ยสามารถเมื่อดูท่าทางมันไม่ดีอ่ะนักบินสามารถเอา control กลับมาบินเองได้
ครับ
ทุกกรณี
ดูแลปอดของคุณด้วย ป๋อกิมกอ อีกหนึ่งความภาคภูมิใจที่ต้องทำด้วยหัวใจ คือป๋อกิมกอ สมุนไพรดูแลปอด ที่มีกรรมวิธีการผลิตยุ่งยากและซับซ้อน รวมทั้งต้องใช้ความใส่ใจเป็นพิเศษ ตั้งแต่การคัดสรรส่วนผสมจากสมุนไพรที่ดีที่สุด เข้าสู่กระบวนการสกัดที่ซับซ้อน ซึ่งทั้งกระบวนการใช้เวลาผลิต สิบเอ็ดถึงสิบสาม วัน
สวัสดีครับ ดี บี โซเถาวันนี้เราได้เรียนเชิญท่านกัปตันมาอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หลังจากเราได้คุยคลิปเรื่องเกี่ยวกับ Boeing Airbus รู้สึกว่ามีท่านหลายๆท่านที่เป็น เอฟ ซี เราสนใจแล้วก็อยากให้เราทำคลิปต่อเพื่อจะดูว่าจริงๆแล้ววิกฤต Boeing นี่มันเป็นยังไงกันแน่ เพราะรายละเอียดในคลิปก่อนมันไม่ได้มีรายละเอียดบอกไว้นะครับ วันนี้ก็เลยเรียนเชิญกัปตันมาอีกรอบหนึ่งคุยเรื่อง Boeing วิกฤตการณ์สามดอกที่ผมได้เคยคุยกับกัปตันไว้ว่าสามดอกคืออะไรครับกัปตัน
อย่างที่เราทราบกันเนี่ยตอนนี้ Boeing เนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากนะครับเพราะว่ามันโดนวิกฤตการณ์มาสามครั้งหรือสามดอกอ่ะหนึ่ง
ครับ
สอง สามเนี่ยอย่างอย่างที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยวิกฤตการณ์อันแรกเนี่ยคือถ้าใครอาจจะไม่ได้ฟังคลิปก่อนเนี่ยผมผมผมจะเล่าสรุปย้อนสั้นๆเนี่ยนะฮะอันแรกเลยเนี่ยก็คือปัญหาของ
ครับ
เจ็ดสามเจ็ด แม็ก อย่างที่เราทราบกันอยู่มันมีปลายปี สองพันสิบแปด เนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่ทำให้เครื่องบินของ Lion Air ตก
อ่า
นะครับเสร็จแล้วพอต้นปีปีสิบเก้าเนี่ยห่างจากนั้นไม่กี่เดือนเนี่ยมันก็เกิดเหตุซ้ำของเดิมอีกคือตอนนั้น
อืม
Lion Air ตกใช่ไหม
ครับ
ทีนี้ โอ ที Ethiopian Airlines ตกเหตุการณ์จากสาเหตุเดียวกันเลย
คล้ายๆ อืม
จากสาเหตุเดียวกันเลยคือความบกพร่องอันนี้ไม่ใช่เขาเขาเรียกว่าสายการบินเขาเรียกว่าไม่ใช่ความผิดพลาดของมนุษย์อะไม่ใช่ human error มันเป็น
ครับ
error ที่มันเกิดจากเครื่องบินอันนี้ธรรมดาเครื่องดีไซน์ใหม่อะมันก็จะมีปัญหาอย่างเงี้ย
ครับ อือฮึ
นะฮะอันนี้อันนี้คือดอกแรกดอกที่สองก็คือโควิด
ครับ
โควิดเนี่ยมันกระทบถึงอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวการบินทั่วโลกเลยมันต่อเนื่องพอยังไม่ทันฟื้นดอกที่สามมาเรื่องสงครามการค้าระหว่างจีนกับอเมริกาก็เลยทำให้ตลาดใหญ่ของของ
อือฮึ
Boeing เนี่ยคือตลาดจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยจีนเขาหยุดสั่ง
ครับ
เขาไปสั่งเจ้าอื่นแทนอย่างไปสั่ง Airbus สั่งอะไรอ่ะ
อืม
ทีนี้ย้อนย้อนดูอ่าอันแรกก่อนดอกแรกก่อนที่ว่าปัญหาเรื่อง แม็ก เนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงจริงๆผมก็พูดไปไปไปบ้างในคลิปก่อนนะนะ
ครับ
ตอนนี้ขอทวนอีกนิดนึง คือ เครื่องเจ็ดสามเจ็ดเนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยมันพัฒนาในยุคปี หนึ่งเก้าหกศูนย์นะตอนนั้นน่ะไอ้พวกสนามบินเล็กๆอะไรที่เครื่องไปลงอ่ะมันยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่เขาก็เลยทำเครื่องให้มันเตี้ย
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะมันจะได้สวิตช์ง่ายเจ็ดสามเจ็ดนี่ก็มีบันไดของตัวเองไม่ต้องอาศัยรถบันไดใช่ไหมเตี้ยแล้วเวลาคนไปยืนบนคาโก้ข้างหลังอะโหลดกระเป๋าโหลดอะไรยืนบนรถกระบะเนี่ยมันก็อย่างนี้
ฮะ
มันก็ ทำงานได้ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นเครื่องสูงๆเนี่ยมันไม่ไหวอะมันยกแบบใช่ไหม
ครับ
พอมันเตี้ยเนี่ยมันก็ไปลงสนามบินที่ไม่มีความพร้อม แต่พอมาตอนหลังเนี่ยไอความเตี้ยของเครื่องบินเนี่ย มันเกิดปัญหา เจ็ดสามเจ็ดเนี่ยเป็นเครื่องรุ่นหนึ่งซึ่งเป็นรุ่นยอดนิยมในตลาดการบินเทียบกับ Airbus สองสองศูนย์ของของบริษัท
อืม
Airbus อะ
ครับ
เป็นเป็นเครื่องที่อยู่ใน ไซส์ขนาดพอๆกันอยู่ในตลาดเดียวกันนะเหมือนอย่างที่เคยเปรียบเทียบอะรถ Camry กับรถ Accord อย่างเงี้ย
ครับ
อ่าแบบมันอยู่ในตลาดเดียวกันแต่สามสองศูนย์เนี่ยมันพัฒนามาทีหลังละมันไม่จำเป็นต้องตอนนั้นอะสนามบินต่างๆในโลกเนี่ยมันมันอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือมันทันสมัยละมันไม่ต้องทำให้เครื่องเตี้ยติดพื้นอย่างนั้นแต่ของ Boeing เนี่ยเดิมมันเตี้ยแล้วมันขายได้ดีคนก็ใช้กันเยอะเขาก็ไม่ก็เลยไม่ได้เปลี่ยนแปลงเขาก็เลยรักษา structure รักษาโครงสร้างอันเนี้ยพอตอนหลังเนี่ยพัฒนาการใหม่ๆเขาทำรุ่นใหม่ๆ add เทคโนโลยี add อะไรขึ้นมาเนี่ยลำตัวมันยาวขึ้นน้ำหนักมันเพิ่มขึ้น ซี จี มันเปลี่ยนเครื่องยนต์ที่มันติดเนี่ยมันก็ต้องใหญ่ขึ้น
ครับ
ทีเนี้ยเครื่องเจ็ดสามเจ็ดเนี่ยมันก็ใกล้พื้นเต็มที่ละ
ครับ
ใช่ไหมมันจะไปใส่เครื่องใหญ่อีกมัน ซี จี มันก็เดี๋ยวมันก็ชนพื้นพอดีมันมันเหลือนิดเดียวอะระยะห่างจากเครื่องยนต์กับพื้นอ่ะ
ฮะ ครับ
ถูกไหมฮะเขาก็ขยับขึ้นมาอยู่ชายหน้าปีก ใช่ไหม ไอ้จุดศูนย์ถ่วงมันก็เปลี่ยนละเปลี่ยนแล้วทีนี้เวลาบินขึ้นมันจะมีปัญหาคือเครื่องมันจะเชิดมีแนวโน้มว่าหัวเชิดหัวเชิดเนี่ยมันมีข้อเสียไงพอมันเชิดอย่างนี้ปั๊บเนี่ยมันมันจะไต่เอ่อระดับด้วยความความสูงเนี่ยเขาเรียก
ฮะ
vertical speed เนี่ยมันจะไต่ไต่ระดับสูงอย่างรวดเร็วแต่ความเร็วมันจะลดลง
ฮะ
พอถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะมันหมดแรงแล้วมันจะร่วงอย่างนี้ครับอาการ
ฮะ
ภาษาการบินเขาเรียก stall
อืม
ร่วงหล่นนะถ้าคุณอยู่สูงสูงอ่ะคุณบิน สามสี่ หมื่นฟีตอ่ะ แล้วคุณคุณร่วงอย่างเงี้ยไม่เป็นไรคุณร่วงลงมาคุณก็ความเร็วคุณก็เพิ่ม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 คุณก็ยังกลับมาได้
ครับ
แต่ถ้าคุณอยู่ใกล้ๆนะใกล้ๆพื้นอ่ะ
ครับ
แล้วความเร็วคุณหมดแล้วคุณร่วงอย่างเงี้ยมันแก้ไม่ทัน
ครับ
โบอิ้งเขาก็ใส่ระบบเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ด แม็ก เขาจะใส่ระบบเอขึ้นมาตัวเขาเรียก เอ็ม แคส
ครับ
ใช่ไหมฮะ เอ็ม แคส เนี่ยมันก็จะมาแก้ตัวนี้เวลาเครื่องบินขึ้น แนวโน้มหัวมันจะเชิดเยอะคอมพิวเตอร์มันจะสั่งให้กดหัวลง
ฮะ
ใช่ไหมแต่ปัญหามันคือไอ้ตัวนี้มันทำงานผิดพลาด
ครับ
พอทำงานผิดพลาดปั๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันมันเครื่องมันไปอ่านน่ะ เอ็ม แคส มันไปอ่านว่าเครื่องเอ้ยเครื่องหัวสูงจริงๆแล้วมันไม่สูง
ฮะ
มันก็กดหัวลงไอ้นักบินก็แปลกใจว่าเฮ้ย บินขึ้นเนี่ยบินขึ้นทำไมเครื่องมันกดหัวลง
ครับ
มันก็จะทิ่มพื้นมันก็สู้มันก็งัดเครื่องขึ้นมางัดเครื่องขึ้นมาเครื่องเซ็นเซอร์มันก็อ่านว่าเอ้ยหัวสูงอีกละกดนักบินก็งัดขึ้นเครื่องก็กดสู้ไม่สู้กันมาอย่างที่เราทราบเครื่องชนะ
ครับ
คนแพ้
ครับ
ก็ตกไปสองลำ
อือฮึ
ใช่ไหมอันนี้เกิดการเขาเรียกว่าเป็นเป็น error ที่เกิดจากการดีไซน์ของเครื่อง ใช่ไหมถ้าจะว่าอย่างเงี้ยเพื่อความเป็นธรรมของ
ครับ
Boeing เนี่ยเอ่อสามเจ็ด Max นี่มันเอาเทคโนโลยีใหม่ๆหลายตัวเข้ามาใช้
ครับ
อืมอย่างเช่น Fly by wire spoiler อย่างเช่นอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมถ้าผมมีเวลาเนี่ยผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพูด
ครับ
ตัว Airbus สามสองศูนย์ เองอ่ะก็มีปัญหาตอนสร้างขึ้นมาใหม่ๆครั้งแรกเลย Air Show ในปี หนึ่งเก้าแปดแปดอ่ะเหมือนกันเลยฮะ
ฮะ
บินโชว์ไฟปฐมฤกษ์เลยอ่ะสุดท้ายบินลงมาแล้วก็จะเชิดหัวขึ้นมันไม่ขึ้นฮะมันฝ่าเข้าป่าเลยพี่เห็นนะมีอยู่ในคลิปอะไฟลุกท่วมเลยอะ
อืมเอ่อ อ่าฮะ
อันนั้นแหละอันนั้นอันนั้นคือครั้งแรกเลยของสามสองศูนย์แต่ต่อมาเนี่ยมันก็มีแก้ไขมีการเปลี่ยนแปลงมีอะไรใช่ไหมฮะจนกระทั่งตอนนี้สามสองศูนย์มันอยู่ตัวแล้วแต่ว่าไอ้เจ็ดสามเจ็ด Max เนี่ยมันเพิ่งเอาเอาระบบเทคโนโลยีใหม่เนี่ยมาใช้มันก็จะอันเนี้ยตรงเนี้ยมันก็เป็นค่าใช้จ่ายที่จะต้องจ่าย <laughs> ถูกไหม
อันนี้อันนี้ฟังแล้วก็สยองกันนะ
เออมันอย่างเงี้ยเครื่องเครื่องระบบมันใหม่อ่ะ
จ่ายกันด้วยการเกิดอุบัติเหตุ
อ่าไม่แต่ตอนนี้เขาแก้แล้วแล้วอย่างที่มันไม่เหมือนกันเนี่ยคือคือ
ครับ
Airbus เนี่ย เขาสอนนักบินเข้ามาตั้งแต่แรกเลยบอกว่าให้เชื่อเครื่องเครื่องอ่ะมันเก่งกว่าคนอ่า
ครับ
นักบิน Airbus มันถึงมันถึงไม่ปลด autopilot แล้วบินเองไงมันมันเชื่อเครื่องเอ้ยเดี๋ยวเครื่องมันแก้เดี๋ยวเครื่องมันแก้สุดท้ายเข้าเข้าป่าอ่าแล้ว
ครับ
Airbus เขาบอกว่าเขาสอนนักบินเขาว่าเฮ้ย Airbus เนี่ยมันบินอยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ใน envelope อยู่ในกรอบนะ protection envelope คุณจะไปทำท่าทางอะไรประหลาดผิดปกติเครื่องมันไม่ยอมนะ
ครับ
เครื่องมันจะเครื่องมันจะยึดการควบคุมจากคุณเนี่ยแล้วเอาเครื่องกลับมาในท่าทางปกติแล้วมันถึงส่งคืนให้คุณอ่าแต่ Boeing เขาไม่ได้สอนนักบินอย่างนั้นเขาบอกว่า Airbus เนี่ยเป็นเครื่องที่เอ่อ design by engineer ถูกสร้างโดยวิศวกรแต่ Boeing เนี่ยเป็นเครื่องที่ถูกสร้างโดยนักบินนักบินเนี่ยสามารถเมื่อดูท่าทางมันไม่ดีอ่ะนักบินสามารถเอา
ครับ ครับ
control กลับมาบินเองได้
ครับ
ทุกกรณีเพราะฉะนั้นนักบิน Boeing เนี่ยเขาถูกสอนมาว่าพอเวลามีปัญหาดูอะไรที่มันไม่เข้าท่าเข้าทางแล้วเขาสามารถปลด autopilot และกลับมาบินเองแต่ในกรณีของ Max เนี่ยเนื่องจากมันเอาระบบนี้มาใช้เนี่ยมันจะมันก็จะเหมือน Airbus ละ
ฮะ
นักบินเอาเครื่องกลับมาควบคุมนักบิน Boeing เนี่ยบริษัทเขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาใส่ระบบตัวนี้เอาไว้ใช่ไหม
ฮะ
นักบินโบอิ้งคิดว่าเฮ้ยทำไมปลด autopilot แล้วบินเองแล้วทำไมเครื่องมันสู้มันไม่น่าเป็นไปได้
ครับ
เออเขาก็ไม่รู้อ่ะเขาไม่รู้ว่ามันมีระบบตัวนี้ทำงานอยู่สู้กันไปสู้มามันถึงตกไปสองลำไง อ่าพอตกไปสองลำปุ๊บโดยปกติเนี่ยพี่ใหญ่ในวงการบินเนี่ยในโลกเนี่ยคือ เอฟ เอ เอ ของอเมริกา เอฟ เอ เอ ของอเมริกาคือเป็นผู้ดูแลกฎเรื่องการบินของอเมริกาใช่ไหม เอฟ เอ เอ ยังไม่ทันออกหน้าอะไรเลยทางทางกรมการบินของจีนเนี่ยออกหน้าก่อนสั่ง ground เครื่อง แม็ก ทั่วโลกเลยนะเสร็จปุ๊บ
ครับ
เอฟ เอ เอ ก็ต้องตามอันนี้เป็นครั้งแรกในโลกเลยนะที่เอฟเอ
ครับ
เอ ต้องตามตามประเทศอื่น
ครับ
ปกติ เอฟ เอ เอ เขาจะนำหน้าอันเนี้ย จีน take action ก่อน เอฟ เอ เอ ตามจีนและทั่วโลกเนี่ย ground Max หมดเลยนักบิน Max ตอนนั้นก็ตกงานกันเป็นแถวต้องกลับมาบิน เจ็ดสามเจ็ด เอ็น จี
ครับ
นะฮะแล้วสิ่งที่เกิดมาอันนี้อันนี้คือดอกแรกดอกที่สองอย่างที่เราทราบคือโควิดมาดู ข้อมูลจากเว็บไซต์ Statista นะ อ่าเขาบอก number of gross order for Airbus and Boeing aircraft between two thousand six and two thousand twenty คือต้องบอกอย่างนี้ก่อน Airbus กับ Boeing เนี่ยเขาตีคู่กันมาตลอดในในแง่ของการออเดอร์สั่งซื้อนะครับแต่มันก็ยังมีบริษัทอื่นๆบริษัทเล็กบริษัทน้อยทำเครื่องเล็กเครื่องเจ็ตเหมือนกันแต่ว่าต่ำกว่าร้อยที่นั่ง ห้าสิบที่นั่งอะไรเงี้ยมันมันยังไม่ใช่อยู่อยู่ในกระแสหลักกระแสหลักเนี่ยมีแค่สองยี่ห้อเท่านั้น Boeing กับ Airbus นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ็ดสามเจ็ดกับเอ่อสามสองศูนย์เนี่ยเขาเป็นเหมือนกับอย่างที่บอกอะ Camry กับเอ่อ Accord อะ
ครับ
มันยอดขายนี่มัน ดูดีแซงกันมาตลอดแต่ Boeing เนี่ยยังเหนือกว่านิดๆในอดีตมาจนถึงปัจจุบันจุดเปลี่ยนมันมาอยู่ปีสองพันสิบเก้า
ฮะ
สองพันสิบแปดก่อน สองพันสิบแปดเนี่ย Boeing เนี่ย gross order เนี่ย order คำสั่งซื้อยังอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบ ลำ Airbus คำสั่งซื้ออยู่ที่ แปดร้อยสามสิบเอ็ด ลำแต่พอมามีเหตุการณ์เรื่อง Max ปั๊บคำสั่งซื้อ Boeing ร่วงเลยครับพอมาปีสองพันสิบเก้าเนี่ย Airbus คำสั่งซื้อ order อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ลำ Boeing เหลือ สองร้อยสี่สิบหก
อืม
พี่ลองคิดดูสิจากที่มันตีกันสูสีนะ Boeing เหนือกว่านิดหน่อยนะ หนึ่งพันเก้าสิบ กับ แปดร้อยสามสิบเอ็ด มันก็ยังห่างกันไม่ไกลใช่ไหม Boeing ยังนำอยู่ประมาณนัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่พอมันมาเมื่อปีสองพันสิบเก้าพอ Max โดน ground เนี่ยมันกลายเป็น Airbus ขึ้นไปพันกว่าลำใช่ไหมฮะหนึ่งเจ็ดเนี่ย Boeing หนึ่งพันห้าสิบสาม ลำ หนึ่งแปด Airbus คำสั่งซื้อ แปดร้อยสามสิบเอ็ด ลำ Boeing หนึ่งพันเก้าสิบ ลำพอมาหนึ่งเก้าเนี่ย Airbus คำสั่งซื้อ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ลำ Boeing ตกลงมาเหลือ สองร้อยสี่สิบหก ลำมันหวบหายไปเลยอ่ะ
โควิด
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้
ไม่เกี่ยว
อันนี้ Max ไอ้วิธีการจาก Max ล้วนๆ
อ๋อแม็ก อยากแม็ก
อันนี้คือดอกแรกที่ผมบอก
อ๋อ
ตามมาด้วยดอกที่สองโควิดพอโควิดเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะ Boeing แล้ว
ไปทั้งคู่เลย
ไปทั้งคู่ Airbus ก็ร่วง Boeing ก็ร่วงเนื่องจากอะไรฮะเนื่องจากคนตอนนั้นมันไม่มีคนเดินทางอ่ะเออท้องฟ้านี่เหงาเลยแบบโล่งเลยอ่ะ
อืม
ส่วนใหญ่การเดินการจราจรทางอากาศเนี่ยนานๆจะมีสักลำแล้วส่วนใหญ่จะเป็นพวกเครื่องที่ไม่กระทบคืออะไรรู้ไหม
ครับ
cargo
อืม
สายการบิน cargo ยังไม่กระทบเลยนะโควิด
ยิ่งยอดยิ่งขึ้นด้วยซ้ำ
ถูกโอ้โหสายสายที่บิน cargo นะโอ้โหยิ้มเลยพวกเอ่อ FedEx ยู พี เอส อะไรเงี้ย
อืม
สายการบินอื่นก็ปลดพนักงานกันพวกเอพวกนี้ก็จ่ายโบนัส
อืมใช่
กลับดีกว่าเดิมพอเจอโควิดเข้าไปเนี่ย Airbus ร่วงลงมาละอย่างที่ผมบอกอะ เหลือสามร้อยแปดสิบสามลำ Boeing ลงมาเหลือหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ลำ
ลงไปอีก
แค่นั้นเองเออร่วงทั้งคู่แต่ว่า Airbus ก็ยังยังมากกว่า
มากกว่าอีกหลายเท่าเลยนะ
นะครับ เออมากกว่าหลายเข้าอันนี้ดอกที่สองพอปี อ่าสองพัน ยี่สิบพอมาถึงปีสองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดทาง สถานการณ์มันก็กระเตื้องทั้งคู่เพราะว่า เอฟ เอ เอ เนี่ยเขาก็อนุมัติให้เจ็ดสามเจ็ด แม็ก เนี่ยกลับมาบินแล้วเขาเรียก Recertify
อืม อืม
ใช่ไหมฮะครับตอนตอนที่เขาเกิดเหตุเนี่ยเขาก็โดนถอนใบอนุญาตเขาเรียกถอน เอ โอ ซี ออกไปแต่แล้วตอนหลังเมื่อได้รับการพิสูจน์แล้ว
อืม
test flight แล้วอะไรแล้วข้อผิดพลาดได้รับการแก้ไขก็ก็ Recertify กลับมาให้บินได้นะครับตัวเนี้ยยอดจองของ Airbus เนี่ยก็ขึ้นมาเป็นหกร้อยสิบเอ็ดลำนะครับส่วนของ Boeing เนี่ยก็ขึ้นมาสามร้อยสี่สิบลำจากปีสองสิบเนี่ย Boeing หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ลำขึ้นมาเป็นสามร้อยสี่สิบก็ขึ้นมานิดหน่อยถูกไหมฮะไม่เยอะเท่าไหร่แต่ของของ Airbus เนี่ยสามร้อยแปดสิบสามลำขึ้นมาหกร้อยสิบเอ็ดลำมันก็มันก็เกือบเท่าตัวนะ
ครับ
เออก็ก็ก็เห็นได้ชัดว่าว่าในแง่ของยอดขายเนี่ย Boeing เนี่ยเพียงพล้ำ
ครับ
เพียงพล้ำ Airbus ละ ทีนี้มาพูดถึงดอกที่สามกันมั่งดอกที่สามเมื่อดอกแรกเจ็ดสามเจ็ด แม็ก ก่อนนะพอดอกที่สองนี่เรื่องโควิดถูกไหมฮะกระทบทั้งคู่เจ็ดสามเจ็ด แม็ก เนี่ยมันมันกระทบเฉพาะ Boeing Airbus ไม่กระทบพอมาโควิดกระทบทั้งคู่พอเจ็ดสามเจ็ด แม็ก เริ่มมีการ recertify ที่จะกลับมาเอ่อบินใหม่ละมันมาถึงดอกที่สามสหรัฐกับจีนขัดแย้งกันจีนไม่สั่งจีนไม่เอาเลย Boeing
ครับ
แล้วเจ็ดสามเจ็ด แม็ก เนี่ยนะตอนนี้จีนก็ก็ยังไม่บินนะเออ เมื่อวันที่สิบห้าเดือนหกปีสองสองเนี่ยข่าวจากรอยเตอร์นะจีนเพิ่งจะกลับมา test test flight เจ็ดสามเจ็ด
อืม
แม็ก ยังไม่ certify นะแต่ เอฟ เอ เอ เนี่ย certify ให้กลับมาบินนะตั้งแต่ปีเอไอปลายปี สองสิบละเมื่อเดือนหกปีสองสองเนี่ยผ่านมาไม่นานเนี่ยจีนยัง test flight เจ็ดสามเจ็ด แม็ก อยู่เลย
โอ้โห
จริงๆเราเห็นเราเห็นว่าเขาเขาดึงเห็นป่ะหนึ่งเขายังไม่ให้
อืม
แม็ก กลับมาบินสองที่เขาสั่งซื้อ Boeing เนี่ยสองร้อยเก้าสิบเอ้ยเขาสั่งซื้อสามสองศูนย์อ่ะสองร้อยเก้าสิบสองลำเขาไม่สั่ง Boeing เลยแม้แต่ลำเดียว
ครับ
พี่เห็นไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วทำไมคำสั่งซื้อจากจีนทำไมมันถึงสำคัญเรามาดูกันตรงนี้ก่อนคำสั่งซื้อจากจีนทำไมมันถึงสำคัญเรามาดู
ครับ
fleet ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเนี่ยหมายถึงขนาดขนาดของกองบินเนี่ย ของในในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเนี่ยในปี สองพันสิบเก้า อ่ะภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกมีเครื่องทั้งหมด แปดพันยี่สิบ ลำนะครับเสร็จแล้วเขา
อืม
คาดการณ์ว่าเมื่อตลาดเติบโตถึงปี สองพันสี่สิบ เนี่ยในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกจะมีเครื่องรวมกันทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ลำ ทีนี้มาดูตลาด North America บ้าง North America เนี่ยณปัจจุบันเนี่ย สองพันสิบเก้า เนี่ยมีเครื่องอยู่ เจ็ดพันหกร้อยสิบ ลำ คาดการณ์ว่าเมื่อถึงปี สองพันสี่สิบ เนี่ยจะมี หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยสามสิบห้า ลำ ส่วนยุโรปเนี่ย สองพันสิบเก้า มีเครื่องอยู่รวมกันทั้งหมด ห้าพันสองร้อยยี่สิบ ลำ เมื่อปี สองพันสี่สิบ เนี่ยจะมีคาดว่าจะมีจำนวนเครื่องเพิ่มขึ้น เก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ลำ นัยยะมันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงที่ว่าณปัจจุบันเนี่ย fleet ในเอเชียแปซิฟิกเนี่ยมีจำนวนเครื่อง แปดพัน ถูกไหม North America เจ็ดพันหกร้อย ถือว่าใกล้เคียงถูกไหมฮะยุโรป
ครับ
ห้าพันสองร้อย แต่พอ project คาดการไปเมื่อถึงปี สองพันสี่สิบ เนี่ยตัวเลขมันทิ้งห่างเลย
ครับ
เอเชียแปซิฟิกมันขึ้นไปถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน อ่ะ North America เนี่ย
เท่าตัว
สองพันสี่สิบ มันแค่หมื่นเดียว
เพิ่มไปยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อ่ะส่วนยุโรปแค่ เก้าพัน ก็แปลหมายความว่าไงหมายความว่าเอายุโรปกับอเมริกาเนี่ยมารวมกันนะคิดดูทวีปที่มันเจริญที่สุดในโลกอ่ะทั้งยุโรปอเมริกามารวมกันเนี่ยไซส์มันก็พอๆกับเอเชียแปซิฟิกแค่นั้นเอง
อืมฮึอืมฮึ
ใช่ไหมฮะส่วนแอฟริกาที่อื่นๆ Middle East ไม่ต้องพูดแอฟริกาตอนนี้สองพันสิบเก้ามีมีเครื่องรวมกันทั้งหมดเจ็ดร้อยสี่สิบลำเท่านั้นเองพอไปถึงปีสองพันสี่สิบเนี่ยคาดว่าจะเพิ่มขึ้นมาเป็นแค่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ลำ Middle East ตอนนี้มี หนึ่งพันห้าร้อยสิบ ลำคาดว่าเมื่อปี สองพันสี่สิบ เนี่ยจะมีเครื่องเพิ่มขึ้นมาเป็น สามพันห้าร้อยสามสิบ ลำเพราะฉะนั้นตัวนี้มันเล็กน้อยมาก
ครับ
เรามาโฟกัสกันหลักๆเนี่ยคือตลาดเอเชียแปซิฟิกตรงนี้
ฮะ
เพราะว่าเป็นตลาดที่สำคัญที่สุดนั่นไงคือสาเหตุที่ว่า Boeing ถึงทิ้งเมืองจีนไม่ได้ เพราะจีนเนี่ยเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดและโตเร็วที่สุดในเอเชียแปซิฟิกถูกไหมครับ
ครับ
อ่าทีนี้เรามาดู fleet ฝูงบินในเอเชียแปซิฟิกบ้างว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้างในเอเชียแปซิฟิก ล้วนๆนะเมื่อกี้เราพูดถึงเปรียบเทียบในแต่ละภูมิภาคนะอันนี้เรามาพูดในเฉพาะเอเชียแปซิฟิกอย่างเดียว
ครับ
เอเชียแปซิฟิกเนี่ยประกอบไปด้วยเครื่องลำตัวแคบเดี๋ยวอันนี้ผมอธิบายนิดนึงก่อนไอ้คำว่าลำตัวแคบกับลำตัวกว้างเนี่ยมันต่างกันยังไงอย่างที่ผมเคยพูดในคลิปก่อนเนี่ยเครื่องลำตัวแคบเนี่ยเป็นเครื่องที่ว่าเขาเดินทางในระยะไม่ไกลมากอย่างจะส่วนใหญ่จะใช้บินในประเทศอย่างกรุงเทพเชียงใหม่กรุงเทพภูเก็ตอาจจะบินไปเมืองจีนเงี้ยได้บินไปใกล้ๆอย่างเงี้ยแถวนี้ได้แต่ถ้าจะบินไปอเมริกาไป ดูไบไปออสเตรเลียมันบินไม่ถึงนี่คือเครื่องลำตัวแคบคือเราเดินเข้าไปในเครื่องเนี่ยมันจะมีทางเดินอยู่ตรงกลางแล้วมีที่นั่งฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานี่คือลำตัวแคบแต่ถ้าเครื่องลำตัวกว้างหรือ wide body เนี่ยสังเกตง่ายๆเวลาท่านเดินเข้าไปในเครื่องเครื่องเครื่องบินเนี่ยมันจะมีเก้าอี้ฝั่งซ้ายแล้วมีเก้าอี้ตรงกลางแล้วมีเก้าอี้ฝั่งฝั่งขวา
สองสี่สอง
เออสองสี่สองหรืออาจจะเป็นสาม สามสี่สามอะไรก็แล้วแต่แต่ว่ามันจะมีทางเดินสอง
เอ่อ
สองฝั่งนี่แหละคือคือคือวิธีสังเกตง่ายๆคือเครื่องใหญ่กับเครื่องเล็กเอางี้ดีกว่า fleet size เนี่ยในเอเชียแปซิฟิกเนี่ยปีสองพันสิบเนี่ยเครื่องลำตัวแคบมี หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก ลำแต่เมื่อ forecast ไปถึงปีสองพันสามสิบเอ็ดเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาเป็น สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม ลำนะมันประมาณเท่าตัวเลยนะลำตัวกว้างเนี่ยขณะนี้เอ่อสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยมี หนึ่งพันห้าสิบเอ็ด ลำเมื่อปีสองพันสามสิบเอ็ดเนี่ยมี หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก ลำแล้วอื่นๆมันก็จะเป็นเครื่องแบบเครื่องใบพัดเครื่องอะไรอันนั้นซึ่งอันนั้นผมไม่พูดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าตลาดในเอเชียแปซิฟิกเนี่ยมีความสำคัญซึ่ง Boeing เนี่ยเขาทิ้งไม่ได้นะตลาดที่ใหญ่ที่สุดและเติบโตมากที่สุดพอดอกที่สามเนี่ยจีนเนี่ยเขาจะบล็อก Boeing ไม่ให้ Boeing ทำตลาดในจีน Boeing เขาก็ต้องหาทางออกโดยยังไงครับเขาก็ต้องไปหาตลาดอื่นมาทดแทนอ่าอย่างเช่นอย่าง
อาเซียน
อาอาเซียนอะไรอย่างเช่นยกตัวอย่างใกล้ๆเราเนี่ยเวียดนาม
ครับ
นะเวียดนามมันก็จะมีสายการบินซึ่งเป็นข่าวเร็วๆนี้คือเวียดเจ็ต
ครับ
ที่เวียดนามเนี่ยเขาก็เซ็นสัญญากับ Boeing จริงๆแล้วเนี่ยเขาไอเขาจะสั่งเจ็ดสามเจ็ด แม็ก เนี่ยมันตั้งนานมาแล้วนะ
ฮะ
แต่ว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดด้วยอะไรด้วยเขาก็ delay ไปแต่ตอนนี้ Boeing แย่ละ
ครับ
รัฐบาลอเมริกาต้องเข้ามาช่วยเจรจา
อ๋อก็มีการเมืองด้วยนิดหน่อยนะ
อ่าก็มีการเมืองด้วยก็ผลักดันตรงนี้เข้ามาคือโดยปกติอ่ะถามว่าสายการบินเนี่ยอยู่ๆเขา
เออ
operate เขาใช้ Airbus อยู่เนี่ยบอกให้คุณยกเปลี่ยน fleet เลยเอา Airbus ออกแล้วเอา Boeing บินแทนค่าใช้จ่ายมันมหาศาลนะ
อืม อืม เปลี่ยนรากฐานเลยนะเออ
ถูกเปลี่ยนรากฐานเลยเครื่องไม้เครื่องมือ
อืม
ที่ support เครื่องบินคุณต้องเปลี่ยนอะไรต้องเปลี่ยน
ช่าง
manual ช่าง train ใหม่หมดนักบิน
อะไร
train ใหม่หมดอะไรโอ้โห
นักบิน อ่ะเริ่มใหม่ เริ่มต้นใหม่
มันแค่แค่คิดก็ปวดหัวแล้วพี่
ครับ
เออแต่ทำไมเขาเอาอ่ะต้องถามตรงนี้
ก็ไม่รู้อาจจะเป็นผลประโยชน์ที่ได้รับมันคุ้มค่านะ
เออใช่ไหมฮะ
อืม
ปกติเนี่ยผมจะบอกให้เครื่องอย่างเครื่องเจ็ดสามเจ็ดกับสามสองศูนย์เนี่ยเจ็ดสามเจ็ดเนี่ยก็จะแพงกว่า
อืม ครับ
แพงกว่าก็ตีคร่าวๆว่าเป็นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน
อือฮึ
อ่าแต่ว่าค่า maintenance เนี่ยค่าค่าซ่อมบำรุงเนี่ย
ครับ
Boeing จะถูกกว่า Airbus
อืม
พอเมื่อใช้ไปใช้ไปเนี่ย cost มันกราฟ cost มันจะมาชนกันค่าใช้จ่าย
ครับ
ทีนี้มันอยู่ที่
ยุทธศาสตร์ของอืมอืม
ยุทธศาสตร์ของสายการบิน ว่าคุณจะเอาไงคุณจะซื้อเครื่องถูกก่อนป่ะ
อืม
คุณซื้อเครื่องถูกคุณใช้เงินน้อยกว่าแต่ว่าพอ
อืม
operate ไปพักหนึ่ง cost คุณก็จะเพิ่มบางสายการบินก็บอกเอ้ยเอาเครื่องถูกก่อนรีบสตาร์ทเราซื้อเครื่องได้เยอะหลายลำขึ้นเราเรารีบใช้รีบหาเงินเมื่อมาถึงห้าปีสิบปีเราอาจจะขายให้คนอื่นซื้อเครื่องใหม่
ครับ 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 ครับ
อ่าบางสายการบินก็อาจจะคิดอย่างนี้บางสายการบินก็บอกว่าเอ้ยเราซื้อเครื่องเครื่องแพงแต่ระยะยาวคุ้มกว่าเนี่ยค่าค่าซ่อมบำรุงมันน้อย
ครับ ครับ
ใช่มาแล้วอันนี้อันนี้แล้วแต่ว่าใครจะคิดยังไง